ถกแซ่ดนางเอกคนนี้เซ็นช่อง3ไหมหลังมีรายชื่อลงละครช่องอื่น เล่นเอาชาวเน็ตมึนตึบหลังค่ายเชน2561 ของผู้จัดพี่ฉอดสายทิพย์เปิดตัวนักแสดงที่เตรียมมีผลงานในละครซีรีส์ Club Friday The Series และหนึ่งในนั้นดันมีรายชื่อของญดา นริลญา กุลมงคลเพชรหรือมิ้งจากภาพยนตร์ร่างทรงรวมอยู่ด้วยทั้งที่ญดาเพิ่งมีผลงานกับฝั่งช่อง3ถึง2เรื่อง คือดวงใจเทวพรหมขวัญฤทัยและกรงดอกสร้อยซึ่งคาดว่าน่าจะเซ็นสัญญากับช่องแต่ทำไมถึงไปรับเล่นละครของช่องอื่นๆได้งานนี้ชาวเน็ตเลยออกมาคอมเมนต์ถามไถ่กันใหญ่เช่นคือเราอยากรู้ว่าญดา นริลญาเซ็นช่อง3ไหมคะเพราะว่าเห็นได้เล่นทั้งดวงใจเทวพรหมและก็กรงดอกสร้อยแต่ยังมีชื่อเล่นละครของช่องวันแล้วก็เมียหลวงที่เรางงเพราะว่าญดาไม่มีชื่อในแอป CH3 Plus ขนาดก่อนหน้านี้กรณีของอเล็กกับเต้ยพงษ์ที่ไม่ได้เซ็นช่องแต่ทำงานในช่อง3ก็ไม่มีชื่อในแอปแต่ช่องเพิ่งมาเพิ่มไม่นานมานี้เองตอนแรกเราคิดว่าเซ็นแต่เห็นเพิ่งรับเล่น Club Friday ที่กำลังจะบวงสรวงเลยงงว่ายังไงคิดเหมือนหลายๆคนเลยตอนแรกเข้าใจได้ว่ารับไว้ก่อนเซ็นแต่มาล่าสุด Club Friday หรือรับไว้ก่อนเซ็นช่อง3แต่ได้คิวตอนนี้เลยเปิดตอนนี้ถ้ารับหลังเข้าช่อง3อันนี้เริ่มงงว่าเพราะอะไรแต่ยังไงก็เซ็นช่อง3แน่ๆแต่กับพี่ชอตญดาก็เหมือนเด็กค่ายนี้คนหนึ่งอาจกรณีพิเศษมั้งอย่างเรื่องเมียหลวงกับผู้ใหญ่ลีสีบานเย็นพอเข้าใจได้ว่ารับเล่นก่อนแล้วแต่เรื่อง Club Friday นี่งงจริงและอื่นๆงานนี้อะไรยังไงเซ็นสัญญาหรืออิสระเอาเป็นว่าคงต้องรอฟังคำตอบจากปากเจ้าตัวอีกที